เกี่ยวกับเกี่ยวกับข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าพรหมจรรย์นี่เป็นการขูดเกลา พรหมจรรย์นี่ไม่ใช่การประเล่าประโลมให้มารำวงกัน อยู่ตลอดเวลา แต่พรหมจรรย์นี่เป็นการขูดเกลา ใช่สำนวนสันเลขะที่แปลว่าขูดด้วยมีดขูดด้วยของมีคม สันเลขธรรม ธรรมที่เป็นการขูดเกลา มันเอาคำธรรมดาที่บ้านคือขูดด้วยมีด มันก็เอามีดขูดปลาขูดอะไรมันสะอาด ที่พรหมจรรย์นี่คือระบบปฏิบัติเป็นอยู่ในธรรมวินัยนี้ในศาสนานี้ เป็นการขูดเกลา ที่คนที่มันยังเห็นแก่ตัวมันก็ดิ้นออกแล้วมันเป็นอิสระที่จะดิ้นออกมันไม่รับ มันไม่ปฏิบัติตามธรรมวินัย อย่างในพระปาติโมกข์เนี่ยทุกข้อมันเป็นการขูดเกลา ที่พระ ที่เป็นตัวดำๆไม่ยอมรับ คือไม่ถือวินัย ในพระปาติโมกข์เป็นต้น นี่คือไม่ยอมรับว่าพรหมจรรย์นี่เป็นของขูดเกลา ขูดทำไมก็ขูดให้มันขาว ที่เขาขูดสัตว์ขูดอะไรที่ จะมาแกงกิน มาขูดจนขาวจึงจะมาแกงกินได้ หรือว่าจะทำให้น่าดูเอามาประดับบ้านประดับเรือนก็ต้องขูดต้องแต่งขึ้นให้สะอาดให้ขาว ขอให้ยอมรับไอ้ระบบพรหมจรรย์ที่เป็นการขูดเกลา พรหมจรรย์สำหรับคฤหัสถ์อุบาสกอุบาสิกาที่บ้านมันก็เป็นการขูดเกลา มันเป็นพรหมจรรย์ชั้นนั้นมันก็ยังเป็นการขูดเกลา แล้วทำไมพรหมจรรย์ชั้นนี้ที่มาอยู่ที่วัด ทรงผมเรินหนวดนุ่งห่มผ้าคาสายะนี่ มันก็ยิ่งเป็นการขูดเกลามากขึ้นไปอีก นั่นขอให้ยินดีพอใจ มันจะได้ถึงตัวพระพุทธศาสนา ซึ่งมันจะต้องผ่านทางการขูดเกลา มันต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดา เนี่ยผมเคยบอกให้ทราบกันเสมอเคยเตือนให้สังเกตกันเสมอว่าที่พวกฝรั่งไม่เข้าถึงตัวพระพุทธศาสนาก็เพราะเขาไม่ชอบการเจ็บปวด เพราะเขาชอบแต่การตามใจตัวเองจะใช้แต่สติปัญญาลงลมแรงแรงสนุกสนานในการศึกษาปรัชญา ไม่ประพฤติพรหมจรรย์เช่นมาบวชแล้วยอมขูดเกลายอมอดอาหารยอมทำอะไรต่างๆที่มันเขาเห็นว่ามันมัน มันไม่จำเป็นหรือมันไม่มันยังเป็นป่าเถื่อนเลยที่มันจะต้องมา ขูดเกลามัน นั่นมันจึงเป็นการเหมาะสมแล้วที่คนพวกนี้มันชวนกันยกเลิกระบบการเฆี่ยนตีนักเรียนในโรงเรียน คือมันมันมีความคิดไปในทางนั้น หารู้ไหมว่ามันต้องมีกัน ทั้งสองฝ่ายแล้วมันต้องตั้งต้นด้วยความขูดเกลาอย่างเจ็บปวดไว้ก่อน เช่นการกินอาหารที่เกินไปหรือที่เฟ้อที่สนุกสนานสำเริงสำราญต้องงด ที่นั่นก็เคยชินแต่การกินเล่นกินสำเริงสำราญมาเขาก็ไม่อยากจะงดแล้วกินตามใจตัว ที่เรื่องนอนอีกเหมือนกันเรื่องอะไรต่างๆก็ จะเอาแต่ตามใจตัวมันก็ทำกันไม่ได้ แม้แต่ให้มันนั่งขัดสมาธิ นั่งสมาธิเนี่ยมันก็ร้องโอกซะแล้วมันยอมแพ้ซะแล้ว ขามันเจ็บ เมื่อไม่ยอมไม่ให้มันขูดเราอย่างนี้ก็ทำไม่ได้ มันแก้ไขไม่ได้ นั่นเราที่เกิดเป็นคนตะวันออก ชนชาติตะวันออกที่เคยชินกับการขูดเกลามาเป็นอย่างดีแล้ว วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมจีนวัฒนธรรมอินเดียอะไรก็ตาม มันตั้งอยู่บนรากฐานการขูดเกลานั่นมันเด็กๆได้รับการฝึกฝนอบรมมา เป็นการขูดเกลาแล้วมันจึงเข้มแข็งแล้วก็ เข้ารูปเข้ารอย เราชินกับการที่จะอดมื้อกินมื้อเราก็ทำได้ หรือว่าชินกับการบังคับให้เนื้อหนังร่างกายอย่างไรเราก็ทำได้ แต่เดี๋ยวนี้ชักจะตามก้นฝรั่งซะแล้ว แต่งเนื้อแต่งตัวกินอยู่นะมันจะชักไป ตามหลังคนที่ไม่ไม่ชอบการบังคับ ตนซะแล้ว ที่พูดว่าฝรั่งนี่ก็หมายถึงฝรั่งส่วนมากแล้วก็ฝรั่งสมัยนี้ที่มันเตลิดเปิดเปิงไปในทางวัตถุนิยม ฝรั่งในยุคอื่นมันก็เคยดี เหมือนกัน แล้วมาเดี๋ยวนี้ก็มันมีบางคนบางพวกที่มันเริ่มรู้จักพระเจ้ารู้จักศาสนามากขึ้น ถ้ามันรับระบบศาสนาแล้วมันต้องยอมรับความขูดเกลาทั้งนั้นไม่ว่าศาสนาคริสเตียนหรือศาสนา ยิวศาสนาอะไรก็ตาม เพราะในฝรั่งชนิดที่มันยังยอมระบบการขูดเกลามันจึงเข้มแข็ง เป็นพวกยิวเนี่ยมันเข้มแข็งที่สุดเลย บังคับทั้งทางเนื้อหนังและบังคับทั้งทางจิตใจ มันก็เลย เป็นคนที่เจริญได้ ทีนี้ฝรั่งตำรวยฝรั่งส่วนมากไม่เป็นอย่างนั้นนะมันก็เลยอ่อนแอ มันต้องเลยผ่านพาโลหาอุบายเอาเปรียบผู้อื่นโดยอย่างอื่น เพราะมันมีแต่ตนตนดำๆมีตัวดำๆทั้งที่ผิวมันขาวนะ เนี่ยเรียกว่าเรารู้จักตน กันเสียทั้งสองตน คือตนดำและตนขาว อย่างนี้เรียกว่าตนเองที่ทุกคนควรรู้จัก เป็นการบรรยายครั้งที่สอง ต่อจากคำบรรยายครั้งที่หนึ่งที่เรียกว่าหลักธรรมะที่ทุกคนควรทราบ แล้วผมจะพูดแต่สิ่งที่ควรรู้จักต่อไปอีกสองสามครั้งเรื่อยๆไป วันนี้หมดเวลาแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน